ครับวันนี้ผมร้าน RyuBikeBig นะครับเราพามาชมรถ GPX Legend200 Custom Bobber นะครับ คันนี้เป็นรถหลังแข็งนะฮะนี่นะครับ custom มาเป็น Bobber หล่อๆนะฮะสายโหนๆนะครับ แฮนนี่ชิโก้มากนะครับ นี่นะฮะ Bobber ฝั่งนี้บอกเลยว่าโหดแน่นอนนะครับคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับเล่มเอกสารชุดโอนมีพร้อมหมดนะครับ นี่นะครับสีสวยๆเลยนะฮะ นี่นะครับ Sissy Bar Devil นะครับ หล่อจัดนะฮะ คันนี้เล่มชุดโอนมีพร้อมนะฮะ นี่นะครับ สภาพนะครับถือว่าสวยเลยนะฮะนี่เก็บงานมาแล้วนะครับผมหล่อๆนะฮะ นะครับ คันนี้นะครับไม่ต้องถามถึงเรื่องระบบไฟเลี้ยวนะครับอันนี้มีแค่ไฟหน้าและไฟหลังนะฮะนะครับโกโก้ก็ต้องแบบนี้ นะครับสายเก็บหมดนะฮะ อันนี้เป็น คลัตช์บน Racing Boy นะครับคลัตช์ล่างก็เป็นคลัตช์น้ำมันด้วยนะฮะนี่ นะครับสองข้างเลยนะฮะ คลัตช์น้ำมัน Racing Boy เช่นเดียวกันนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ เด็กนะครับ <laughs> โอเคนะฮะมาลองสตาร์ทกันเลยนะครับ นี่นะฮะ เราจะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องเงียบปกติเลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่เบิ้ลเครื่องนะฮะผมเอามือปิดไว้อยู่นะฮะ นะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะฮะ นะครับ นี่ก็ไฟด้านหลังนะครับผม นะครับประมาณนี้นะฮะ นะครับ รถโดยรวมถือว่าสวยจัดเลยนะครับจะมีพวกร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะฮะ โดยรวมนี่ถือว่าเก๋าเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม โอเคนะฮะใครสนใจรถคันนี้นะครับสามารถมาดูรถได้ที่ ถนนแจ้งวัฒนะนะครับซอย 28 อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ เบอร์โทรติดต่อ 0997504936 นะฮะ เรามีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับราคาที่ผมลงเนี่ยยังไม่รวมค่าจัดส่งใดๆนะฮะ โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ